ของของคุณตุ้ยก่อนนะครับ ผมชื่อปักนะครับ เป็นผู้จัดการดูแลภาคกลางของมูลนิธิที่อยู่อาศัยนะครับที่เราจะมาช่วยกันในงานสร้างบ้านวันนี้นะครับขอแนะนำให้รู้จัก ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและบัญชีของมูลนิธินะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับทุกคนครับ
วันนี้ท่านท่าน มากล่าวต้อนรับพวกเราด้วยนะครับ
ก็ก็ก็ไม่มีอะไรครับยินดีต้อนรับนะฮะ
มีด้วยเหรอ
งานของมูลนิธิก็คือเราสร้างบ้านให้คนที่ต้องการบ้านนะฮะ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่าน ได้ร่วมมาเป็นอาสาสมัครนะครับบ้านบ้านบ้านที่เห็นนะฮะมันก็จะเริ่มตั้งแต่โครงสร้างเริ่มตั้งแต่อะไร ไปเรื่อยๆมีก่อกำแพงก่ออะไรเราจะทำงานที่เราสามารถทำงานได้นะครับ
นี่แต่งหน้าหน้าเนี่ย
งาน
ตื่นเต้นไหม
เล่นละครเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้
จะขนดินบ้างนะครับก่อ
เล่นเรื่อง ตุ้ย
ก่อกำแพงเพิ่มขึ้นไปบ้างนะฮะ
ตุ้ยอะไร อ๋อ
ถึงทุกวันนี้แล้วก็อีกประมาณ
เจอกัน ผู้ใหญ่ดีกำลังมา
สองอาทิตย์บ้านก็จะเสร็จ
เรื่องนั้นผมเล่นเลว
บ้านก็จะเสร็จ เราก็จะช่วยหนึ่งครอบครัวของคนไทยด้วยกัน
เขาเล่นเป็น
เขาอะพา
นะฮะให้มีบ้านอยู่
ผมจะ
ไปหลอก
อาศัย
ผมจะหลอกสละแมง
ได้ประมาณสิบปี ยี่สิบปี
ตะละแมง
สละแมงสารแห่
เดี๋ยว เราจะแบ่งงาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บจะแบ่งงาน
เดี๋ยวจะแบ่งอีกทีนึง
ใช่ใช่
อ่า
แล้วพี่หลอกไปทำอะไรวะ
นะคะตามสบายนะคะ
หลอกไปหลอกไปคือจะเอา
อันนี้นี่คือ ในในในกลุ่มนี้หมดเลยปะคะที่
แกล้งพี่ใหญ่ลีไง
อ่าอ่า
ออกออกออกสื่อวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
นี่คือมาปิกนิกคนออกไม่ได้จะล่นออกไป
อ๋อไม่คนคนออกไม่ได้ก็เข้ามาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าหมดเดี๋ยวให้เข้าหมด
อายุเกินหมด
เข้ามาคุยมาเยอะๆออกมาคนออกไม่ได้
ไม่ก่อนอื่น ก่อนอื่นก็คือเราอยู่ในไซต์งานนะฮะรองเท้าควรจะเหมาะสมด้วยมันจะมีทั้งอิฐทั้งเหล็กทั้งอะไรถ้ารองเท้าแตะนี่อย่าเลยนะรองเท้าแตะถ้ารองเท้าแตะเดี๋ยวเรามีรองเท้าบูทให้
ครับ ภาวนานี่ ถ้าเราเราอยู่ใน ครับ ภรรยาผมชอบนะ แล้วชื่ออะไรฮะ
รองเท้าบูทให้ถ้าไม่ไม่งั้นก็ต้องเป็นรองเท้า
เห็นรายการอยู่แวบๆเคยดู
รองเท้าส้น พื้นหนานิดนึง
อย่างนี้
ของอะไรวะ
อ่าถุงมือเราก็มีนะครับถุงมือถุงแขนให้
ผมรู้แล้วเคยเห็น เทป ล็อกๆมา
หอมอากาศร้อนเหงื่อออกเยอะทานน้ำเยอะๆนะครับ
ย้อนย้อนไปเลยอ่ะย้อนไกลๆ
ใช่
ดูอยู่เคยดู
อ่ะเดี๋ยว
นานแล้ว
เดี๋ยวมีหมวกค่ะเดี๋ยวมีหมวกให้ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
อ่าเดี๋ยวจะขออธิบายให้ฟังคร่าวๆนิดนึงนะคะ
ลิสแมนทอย
อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ
นานไปปะ
นี่มันถอย
ภารกิจที่
เคยมาปะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้
เอ่อแฟนคลับ
กิน อะไรสักอย่างอ่ะแต่แม่ง
แฟนคลับ
ลี่ลี่
request เข้ามาทางรายการว่าอยากที่จะทำภารกิจ
สักอย่าง เออช่างมันเถอะถ้าเกิดมันยากแล้ว
นานแล้ว
นี้กับแฟนเอ่อศิลปินที่เราชื่นชอบก็คือตุ้ย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วช่างมันไม่ต้องคิดแล้ว เฮ้ยพอแล้วไม่ต้องคิด อ่ะแล้ว
ซึ่ง
อย่างวันนี้
เป็นน้องฟ้าใช่ไหม
อย่างวันนี้คุยเรื่องเรื่องไม้ได้เลย
คือเดี๋ยวมันจะมีการสัมภาษณ์นิดนึง เราเป็นตัวแทน
เสายังต้องไว้ได้
ของแฟนคลับ ก็เอ่อเหมือนว่าจริงๆพี่อาจจะโยงก็ได้ว่าคือช่วงนี้
เก่าใช่ไหม
น้ำท่วม
เพลงอะไรเฮ้ยโตมาก็ก๊อปไม้แล้ว
แต่ว่าเราก็คือแบบ ไม่ได้ไปลงพื้นที่ในส่วนของน้ำท่วมแต่ว่าเอ่ออีกสิ่งหนึ่งที่
ใช่
ก๊อปไม้อะไรยังไงวันนั้นยังร้องไวพจน์เพชรสุพรรณหมี
หลังจากน้ำท่วมบ้านเรือนเสียหาย ในเรื่องของการฟื้นฟูบ้านหรือการสร้างบ้านก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นวันนี้ก็เลยอยาก
ไว้พุทธเพชรพืชแห่
เอ๊ะแฟนคลับพี่ตุ้ยพาลูกมา
ที่จะมาทำ
ครับผมเป็นลูกครับ
เสื้อขาว
ก็เลยอยากที่จะมาทำภารกิจตรงนี้ร่วมกับศิลปินที่เราชื่นชอบก็คือพี่ตุ้ยนั่นเอง
พี่ก้อนนั่นไหน นี่กางเกงเด็กนะ
ซึ่ง
กางเกงเด็ก
เฮ้ยพี่อีกแล้วเนี่ย งานอยู่ แล้วก็วันนี้นะคะก็คือว่าทุกคน
หาเฟิร์นเหรอ
จะมาเราจะมีบ้านสองหลังนะคะที่เรา
อ๋อนี่เหรอ อุ้ยแก่แล้วนะแต่ว่าไม่
แก่แล้วเหรอ
จะทำ
โต
ตัวเล็ก
ไม่ใช่
ไอ้คน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวชวนคุยเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหมด
ก็คือจะมีบ้านสองหลังที่จะทำอันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะทำเราจะแบบผสมปูน แล้วก็มีก่ออิฐตรงเนี้ยค่ะ มี
ขุดหลุม
ขุดหลุมส้วมอะไรนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันตามความเหมาะสมนะ แล้วก็มีเอ่อขนขนดินเข้าไปในตัวบ้าน อันนี้จะเป็นในส่วนของบ้านหลังแรก บ้านหลังที่สองจะอยู่ที่คลองสี่เดี๋ยวเรา move ตามกันไปบ้านหลังนั้นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือว่าเราไปช่วยกันทาสีให้เสร็จเรียบร้อย ซึ่งเอ่อไม่ซีเรียสนะคะว่าในในในการทำตรงเนี้ย entertain แบบสนุกสนานเฮฮาเดี๋ยวเรามีกีตาร์เดี๋ยวเราแบบว่ามีคำถามแบบบ้าๆบอกว่าเฮ้ยเราต้องแบบมีการทดสอบใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของตุ้ย เดี๋ยวจะได้รางวัลแต่รางวัลขึ้นอยู่กับตุ้ยว่าจะเป็นใคร
คนที่สร้างนี่แฟนคลับใช่ไหมตุ้ยร้องเพลงใช่ไหม
เล่นกีตาร์ entertain ไปมีการร้องเพลงมีการพูดคุยกันอาจจะมีอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยเรามาต่อกลอนต่อกันไหมนึกเรานึกอารมณ์เหมือนแบบ เวลา เวลาเกี่ยวข้าวเงี้ยมันก็แบบลงแขกเกี่ยวข้าวก็มีการร้องเพลง entertain กันไป อารมณ์ประมาณนี้ร้องเพลงของตุ้ยต่อกัน ประโยคต่อประโยคใส่นะ ทุกคน เดี๋ยว ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวออกหมดเลยค่ะใครออกได้ใครออกเสียงได้ให้ออกตรงนี้จะได้ร่วมแรงร่วมใจกันประมาณนั้นก็เหนื่อยนิดนึงนะคะวันนี้มันร้อนหน่อย งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยน